พูดความจริง อาจจะผิดได้ งั้นถามคำถามนี้จะผิดไหม เพราะผมมีคำถามที่จะถามตำรวจผู้ใหญ่คนนี้จริงๆนะครับ พรุ่งนี้จะมีการประท้วงกัน ตำรวจเตียงกองทัพไปหลายกองมากเพื่อจะดูแลความสงบ จริงๆแล้วคือความสำเร็จของการประท้วงเนี่ยนะ อดถามไม่ได้ ตอนที่คุณสนธิลิ้มทองกูล ตอนที่คุณณัฐวุฒิ ตอนที่คุณจำชื่อคนพวกนี้ไม่ได้นะตลกดีไหมใครบ้างอะนะคุณลุงสุเทพนะคนพวกนี้ก็ออกไปประท้วงปิดถนนเลยนะปิดถนนยึดสนามบินตำรวจกับทหารอยู่ไหนอะตำรวจกับทหารอยู่ไหนอะทำไมตอนนั้นน่ะมีประท้วงเนี่ยตำรวจหายหัวหมดปล่อยให้เขายึดราชดำเนินราชดำริปล่อยให้เขายึดสนามบินแต่ตอนนี้โอ้โหออกกันมาเต็มกำลังรถฉีดน้ำน้ำตาแก๊สขู่ไม่รู้จะขู่ยังไงขนาดบีบแตรยังอาจจะโดนได้เลยก็อดถามไม่ได้คนไทยคิดเรื่องนี้กันบ้างไหมตกลงมาเป็นแผนของพวกที่มีอำนาจมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเปล่าคือปล่อยให้คนไทยทะเลาะกันกัดกันสร้างภาพกันสร้างสถานการณ์กันโดยที่ตำรวจกับทหารก็อยู่เฉยๆปล่อยให้คนไทยตบตีกันเพื่อจะได้มีอัศวินม้าขาวคือกลุ่มเผด็จการเนี่ยเข้ามาช่วยให้ประเทศชาติสงบหรือเงียบขึ้นอ้าวแล้วทำไมตอนนี้คุณทำได้ตอนนั้นทำไม่เป็นเหรอแปลกนะน่าคิดนะว่าตกลงพวกเราถูกหลอกกันมาเนี่ย15-16 ปีแล้วหรือเปล่าเพราะว่าเขาอ้างว่าเขาต้องมามีอำนาจเพราะประเทศไทยไม่สงบเพราะพวกเราทะเลาะกันประท้วงกันกัดกันอะไรกันอยู่ได้แต่ตอนนั้นตำรวจอยู่ไหนอะทหารอยู่ไหนอะถ้าวันนั้นเหมือนวันเนี้ยก็ไม่มีเหตุผลที่ต้องปฏิวัติถูกต้องใช่ไหมเพียงให้ความคิดนะครับ